มันแก้วนั่นนะ
อ๋อมันแก้วเหรอ
สูตรลับของทางร้าน
อ๋อเหรอ มันแก้วเหรอ
โดยตรงนะจ๊ะ
ใส่
เดี๋ยวหนูยื้อเอาไม่เป็นไร
มันแก้วใส่แทนนั้นเหรอ
มา
ป้า
เอากินเยอะคือให้ผู้สูงอายุก่อน
ผู้สูงอายุ
ให้ผู้สูงอายุ
ขนมจีนเอ้ยอุ้ยก็คือก็คือ
เริ่มจากอาจารย์พนิดาเป็นต้น
ให้ผู้สูงอายุกัน
ก็คือก็คือ
ผู้สูงอายุต้องได้เกียรติก่อนนะบ้าง
เอา ช้อนซองเมนูช้อนซองเมนู
เขาบอกมือเครียดเลย
เอ่อ
ผู้สูงอายุ
พี่ไม่เอาจานรองด้วยเหรอ
เราสั่ง
น่าจะไม่รอบที่แล้วก็บอกแม่หอยไม่ได้มาอันนี้ก็แวบๆมาอีกจนได้
มากินก่อนแม่ปีด
ใช
มากินก่อนแม่จะไปทำธุรกิจ
่
กันหนก จองเป็นอย่าง จะเป็นอย่างบ้า ที่หนูเอออย่าปีกันเลย
อืม
ตำกินผู้ชายกินไม่ได้ตำเนี้ย
พี่เบียร์ก็สั่ง
กินแล้วจะเป็นเกย์ เพราะมันเป็นตำระเบิดรู
เพราะ มันเป็นระเบิดรูหีจ้ะ
พี่เบียร์สั่งอะไรอันนี้ไหม
ขี้เกียจคือเหมือนกัน
เอาเลยเลย
ให้เรียงตามตำแหน่งค่ะ
เริ่มมาเรื่อยๆ
รวมใช่ไหม
ทีนี้เรียงตามตำแหน่งค่ะ
ยำรวมใช่ไหม
เอามาบีบ
ไม่สัญญา อุ้ยมีครีมลีนกูด้วยเหรอ
อันนี้น้ำใครพี่บี ค่ะไม่ได้ค่ะไม่
ใช่ค่ะเอามาไว้นี่ก่อนพี่ดีกินทีหลัง
ไม่ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ค่ะ ว่า
นี่นะคะพี่ดี
เออฉันกินทำเรื่องนี้กับ
เอามา
เนี่ยกินดู
ลวกสะดุ้ง
กินของข้างหน้า
แล้วก็วุ้นเส้นใส่น้ำในเด้อ วุ้นเส้นใส่น้ำจากหยุ่มเนี่ย
แต่พ่อแม่คุยแล้วปากดูล่ะ
เหรอ
รสลาวมากอร่อย
อื ม
เขาบอกเราอย่าง
รสลาว รสลาวมากใช่ไหมลูกอันนี้ชูรสและน้ำตาล
อร่อยอร่อย
สองชม
เอาอร่อยดีเลยนะ
เขาคือรถตั้งแต่กันเดียว
เขาบอกเราดิ ขอสั่งเลย วันนั้นถึงแค่เห็นไหมมันมีไม่หอยกินเหมือนกันขนมจีนน้ำยาลากับข้าวเหนียว
เมนค่ะมันจังเซฟ
อร่อยคนสารคามกินแบบนี้
คนยังกะกินคือกันค่ะ
ใช่ไหม
คนใช้พุ่มกะกินจ้า
อันนี้ ไหน
น้ำสด
เดี๋ยวข้างนอกได้ ถ้าเป็นไม่ออนขอเปิดด้วย ไม่ออนชอบกินด้วยกัน ขอบคุณค่ะท่านพี่ ตอนนี้
เอาสวยเลย
ใช่ไหม
ก็เธอเป็นเลขาพี่เบียร์นี่ไม่เป็นเลขาไม่ออนน่ะ
สวยเท้าเนี่ย
โอ๊ตโอ๊ตเอาวุ้นเส้นดีโอเคได้เลย
อยากได้เรื่องแบบฉันไหมคะ
ตก
ตกเลยคิดว่าสวยแล้วเหรอ กินไปเดี๋ยวหลังสงกรานต์จะเก้าอี้นะไก่ปวด
อืม ลูกชิ้น
มันติดจะตาจริง
แล้วตำให้เด่นทำไม
ๆ เฮ้ย ก็ตำให้มันเดือดตัวนี้
อาจารย์คนแบบไหน
อ่า
เอาแม่
โอเลี้ยงเอาไหม
อาจารย์คมสัน
มีเฉาก๊วยใช่ไหมครับ
ไม่มี
เนาะ
น้องบีมอาจารย์พาบีเข้ามา
อ่า
แท็กซื้อ
อะไรครับ
ดี
กับการที่มา
น้องต้องสามารถทำถึง
ซอสพริกอยู่ไหนยังบอก
ของเองเหรอ
ไม่มีหรอก
ส่งรูป อ๋อของ
อ๋อ
เน็ตแล้วซ่า
รู้ไหมใส่เพื่ออะไร ให้มันสีสวยแล้วก็มันก็ออกเปรี้ยวด้วย ถ้าคนไม่ใส่นะมันจะเป็นสีขาว
มันจะบรรลือไหมเนี่ย
เนี่ย
ๆมันจะเป็นสีขาวๆนะจ๊ะนี่สวยไหมเนี่ยเห็นไหม มันสวยนะจ๊ะ
ยำรวม เจ๊หอยอะไรยำ
ยำแน่นอนค่ะ ยำแน่นอน
มันมีการไลฟ์ เออ ยำอีกไหม ไลฟ์สด
โอ้
เออ ไม่ใช่ไม่ได้เราไม่ไปที่เล่นยำ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ